อะไร บินเยอะนะ นี่ อยู่ในคลองไหม สวย ทดสอบได้ผ่านนะคุณผู้ชมครับ ผ่านสบายเลยครับ โอ้ยสุดยอด ความเร็วก็ประมาณ100 กว่าๆนะคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรามาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรา มาพบกับคุณผู้ชมนะครับเป็นโอกาสพิเศษทีเดียวนะฮะที่ได้มีโอกาสได้แนะนำสินค้าเป็นตระกูล RC ให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามเล่นกันอีกเช่นเคยครับกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY นะครับวันนี้เรามาพบกับสินค้าพิเศษเป็น North Star นะคุณผู้ชมครับ North Star หรือว่าดาวเหนือนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นนี้เลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะที่เราสั่งเข้ากับคุณผู้ชม ปัจจัยในการเล่นหรือ พื้นที่สถานที่เล่นเนี่ยเล่นในทุกที่เลยฮะเป็นทุ่งหญ้าเป็น พื้นหินเป็นพื้นน้ำอย่างนี้นะฮะก็เรียกว่าบินได้ทุกสภาพเลยทีเดียวนะฮะข้อสำคัญของเขานะครับตัวนี้ก็ชิ้นงานที่สวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับมอเตอร์เนี่ย กำลังสูงมากนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้ สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับแหมตัวนี้โครงสร้างจาก North Star นะฮะจะมีพลาสติกนะฮะด้านล่างนี้นะฮะไว้สำหรับวิ่งกับ พื้นหญ้าหรือพื้น ลูกกรวดนะครับเรียกว่า สบายสบายเลยทีเดียวนะบินกันสบายๆทีเดียวกับ North Star นะฮะคุณผู้ชมครับมาสุดยอดของการน่าเล่นเดี๋ยวเราจะทดสอบบินกับ North Star คุณผู้ชมที่ชอบเครื่องบินน้ำนะครับคุณผู้ชมครับบินเดิร์สเทิร์นน้ำเทิร์นบกเล่นกับน้ำต้องเป็น North Star ตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ มี โครงสร้างของงานนะครับมาเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็เราก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ ทำการ ปิดฝานะครับ ล็อก แล้วก็เปิดรีโมทนะครับ รีโมทก็จะเป็นไฟขึ้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ เป็นระบบเลี้ยวหางเสือนะครับด้านนี้นะฮะนี่ เป็น elevator นะครับแล้วก็มี rudder ก็จะมีให้ด้วยนะครับด้านท้ายนี่ฮะหางเสือนะครับทำงาน4ช่องเลยครับคุณผู้ชมครับ4 channel นะฮะ up down นะครับ ซ้ายขวานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่า มี stabilizer นะคุณผู้ชมครับคือรักษาระดับตัวเองได้นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยแม้สังเกตจากแผนหางนะครับช่างบินหัวทิ่มนะหัวตกนะฮะแบบนี้นะสังเกตว่าหางหลังจะ control เองนะคุณผู้ชมครับเนี่ยกันอากาศเองฮะ แผนท้ายนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะฮะ เนี่ย elevator ก็จะกันเองนะครับก็เรียกว่าเป็นระบบ 6G ที่ทำมาได้สมบูรณ์มากๆเลยนะครับตัวนี้แรงมากนะคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอด มา เดี๋ยวเราจะทดสอบบินนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลงน้ำกัน อะไร สูงเยอะนะ โอ้ แม่สุดยอดครับขาดครับตัวนี้ ความเร็วครับ จัด ความเร็ว100 กว่าครับพอๆกับเล่นกระปีกบินนะคุณผู้ชมครับ สุดจัดฮะ เนี่ยโอ้โหความเร็วน่าจะ100 กว่าแน่ๆครับคุณผู้ชมครับสบายๆ โอ้โหจัด ดำฮะโอ้โห คลื่นเนี่ยก็อยู่ประมาณ 300-400 เมตรสบายๆครับ ลงฮะลงครับนิ่มๆนะฮะ ตัวนี้เล่นง่ายครับคุณผู้ชมเวลาปล่อยลงเนี่ยมันก็จะ สบายๆครับ นะนิ่มๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ย อยู่ในคลองไหม สวย ผ่านสบายเลยครับ โอ้ยสุดยอด นิ่มครับตัวนี้ลงน้ำนิ่มครับคุณผู้ชมครับ โอ้ฮะแหมประทับใจมากนะครับ
แบตจะเต็ม
ฮะ
แบตจะเต็มแล้ว
ของ North Star ตัวนี้ครับไปฉิวนะฮะ ล่อนริมเขาอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับสาดโค้ง จัดๆนี่อย่างเงี้ยฮะ มาสุดยอดครับ ยิ่งเล่นยิ่งมันนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ นี่ ระยะไกลไม่ต้องพูดถึงครับ300-400 เมตรก็สบายๆนะฮะ โอ้ย โอ้สุดยอดฮะ นี่ North Star นะฮะสุดยอดนะฮะคือบินน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับบินง่ายนะครับคุณผู้ชมครับนิ่มนวลนะฮะแล้วก็นะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยในการบินเรียกว่าระบบช่วยบิน stabilizer เนี่ยทำให้การบินแบบมือใหม่ๆเนี่ยก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าสุดยอดจริงๆนะตัวนี้มากับพร้อมกับวิทยุนะครับพร้อมกับระบบ stabilizer นะฮะมีแบตเตอรี่ชาร์จให้ ชุดชาร์จพลังงานให้นะพร้อมชุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไฟที่อยู่ด้านล่างนะครับก็แถมให้อีกต่างหากด้วยนะครับราคาก็อยู่ที่ 5,700 บาทนะครับพร้อมชุดพร้อมเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับในราคานี้ถือว่าไม่แพง 5,700 นะครับน่าเล่นที่สุดๆนะคุณผู้ชมครับกับ North Star นะฮะวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะสินค้าตัวต่อไปว่า thaiworldtoy.com จะมีอะไรแนะนำกับคุณผู้ชมในโอกาสหน้านะครับในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามของเรานะครับวันนี้ครับ ไปกันที่ North Star นะฮะสวัสดีครับ